ขอกล่าวท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับผม นี่คือการผจญภัยของสามเราผู้กล้านะครับผม บอกเลยว่ามันจะหาจะมูลจะมือเอออะไรก็ ถ้าหากพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผมปู้
โอเคนะครับ เหมือนเราจะเข้ามาในโรงเรียน อ่า ที่มันดูเก่านะครับ
โอเคได้ยัง
ตายแล้วเว้ย
โอเควันนี้นะครับพวกผมจะมาพาไอ COPTER ครับหรือว่าคอปปี้ครับ มาทัวร์โรงเรียนเดิมของพวกผมนะครับ โอ้ยไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้
โรงเรียนเดิมเก่าชิป
อันนี้คือโรงเรียนอันดับสองไม่ใช่อันดับหนึ่งนะครับ
อันดับหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านจุฬาภรณ์เหรอ
ยินดีต้อนรับ อ่าเดี๋ยวกูพามาดูเลย
ยินดีต้อนรับ
นี่นี่นี่ด้านโอ้โหแม่งอย่างโล่งเลยอ่ะ เขาเอาออกหมดเลยอ่ะมึงเห็นไหมในกล้อง คือคือแต่ก่อนอ่ะด้านอ่ะด้านหน้าตรงนั้นอ่ะที่มุมสุดตรงนั้นอ่ะ
แท้สะท้อนอ่ะ
นี่ไงที่ที่ เป็นรอยตีน
โอเคพอเห็นด้านใน
เพื่อนเพื่อนนี่มึงเห็นด้านในตรงนั้นไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นว่ารอยเท้าอะไรก็ไม่รู้
ลงลงมาหน่อยลงมาหน่อยตรงนี้ตรงนี้ อ่า
กูชอบเด็ก
ไอจุดไอจุดมุมลึกสุดตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นที่เขาเด็กเข้ากัน
ใช่
กินข้าว
เขากินข้าว
เดี๋ยวก็จัดโต๊ะออกแล้ว
คือคือ เขาเขายกโต๊ะไปไว้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโครงการสี่ นี่นี่นี่กูจะพามาดู
ใช่
ก็คือย้ายเลยเหรอ
อะไร นี่นี่นี่กูจำจุดนี้ได้ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่นกมันจะมีนกมาทำรังตรงเนี้ย และกูจำได้คือตอนนั้นอ่ะพวกกูไม่ยอมหลับนี่นี่พวกกูไม่ยอมหลับพวกกูไม่ยอมหลับครูก็เลยบอกว่าพวกเธอออกมาให้หมดออกมาหมดปุ๊บเราก็นึกว่าจะโดนลงโทษไม่ครูให้พับกระดาษเล่นพับเครื่องร่อนแล้วมายืนตรงเนี้ย
อ่ะ
แล้วครูบอกหนึ่งสองสามแล้วก็วิ่งไป
เลยกูเอาลูกหินใส่ในในเครื่องร่อนแล้วกูก็ขว้างไป จะเร็วขึ้น
แมว
โอ้ตก
โอ้ไอคิวเพื่อนกูสูงว่ะ
เฮ้ยต่ำ
นี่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 จุดนี้กูจะชอบแบบเห็นเห็นครูเขามายืนยืนถือเด็กถืออย่างเงี้ยนั่งนั่งรออย่างเงี้ยเห็นครูเขาอย่างเงี้ย เหมือนรอเด็กอ่ะเนี่ยกูจำได้เลยแค่บันไดเนี่ยกูสะดุดมากเลยเอาลง
วัด
กูสงสารก๊อกน้ำมันนี้จริงๆมันไม่มีเพื่อน
เฮ้ย มีที่ให้นั่งไหม
เฮ้ยมีน้ำมีน้ำโอ้โหเขายังไม่ตัดน้ำพวกกูล้างมือแม่งเลย
เอ้ยเอ้ยมีดาวเอ้ย
อ่าขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะครับ
น้ำฟรีไว้น้ำฟรีครับน้ำฟรีครับ
จะพี่จะ น้ำฟรี แต่ก็
อืมกลิ่นของเป็นความเป็นเด็ก
เดี๋ยวแต่นั่นสองพัน
นี่นี่นี่
ของขี้มูกในตำนาน
หกสิบเจ็ดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่เขารับผม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นี่นี่นี่มาดูอะไร
ยังเปิดอยู่อีกเหรอ
นี่นี่มาดูนี่ กูเห็นแล้วกูจะร้องเลยคือตัวตรงเนี่ย มันมีของเล่น
What?
นี่นี่นี่กูจะพาดูอะไรนี่นี่ก็ไป แล้วก็
อะ
จุดนี้จะเป็นจุดที่เด็กเขาจะมายืนทำกิจกรรมหน้าเสาธงกูจำ
ก็ถูก
What?
ได้เลย จุดจุดนี้มันจะเป็นไอ้นั่นนะเพื่อน
What the fuck?
นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่เพื่อน จุดนี้มันจะเป็นสนามหญ้าหญ้าญี่ปุ่นใช่ไหมตรงนี้และหลังสุดตรงนั้นนะมันจะเป็นดินดินร่วนใช่ดินอย่างเงี้ยเลยเนี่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 ยหลักฐาน
ใช่ ใช่
ดินอ้วนอย่างนี้เลย
ก็คือถ้าจำได้นะพวกกูจะชอบมายืนหลังสุดและทำความเคารพ เด็กอะชอบเป็นลมบ่อยคือเนี่ยสมมติว่ายืนแดดนานๆนะจะชอบอยู่อย่างเงี้ย แล้วครูเห็นเด็กอยู่งั้นครูก็พามาถามว่าเป็นอะไรกูบอกไม่รู้ครูน่าจะเป็นลมกูก็เลยพาเข้าไปในในในกลางอาคารตรงนั้นอะแล้วทีเนี้ยครูก็ให้กินน้ำแดง ครูหายเป็นลมคือคือครูตอนเด็กอะชอบเป็นลมบ่อย คือชอบอยู่ในบ้านอะชอบนอนแล้วไม่ไม่ออกมาตากแดดอะ
เป็นลมบอย
โอ้มึงรู้ดิสิถ้ามึงกระโดดเข้าไปเนี่ยมึงมีตายร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ย
ดูดิ
หาไม่ยัง
บอกเลย
น้ำล้วน
แม่กางเกงกูสะบัดได้
ว้าว
<laughs>
นี่นี่นี่
ด้วยขากูใหญ่ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยอาคารมันดี
ยังพอมีถ้วยรางวัลด้วย มีถ้วยรางวัลด้วย
อะไรวะเพื่อน
กูคิดถึงแต่ก่อน
ห้อง ห้องอนุบาลหนึ่ง
ห้องอนุบาล
นี่
จัมโบ้อะไรแหละ
อ่ะนี่คือห้องอนุบาลหนึ่งนะครับ
โอเคต้องยื่นไปแล้ว
ไอ้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์มาดูดิอันนี้คืออาคารห้องอนุบาลหนึ่งใช่ไหมอ่า
ใช่อาคารห้องอนุบาลหนึ่ง
มาดูนี่ อันนี้คืออาคารห้องอนุบาลเตรียม
อันนั้นคืออนุบาลเตรียม
ฮะอนุบาลเกียมเลยนะ
อนุบาลเตรียมอนุบาลเตรียม
อันนี้โคตรรานโบเลย
เฮ้ย เฮ้ยนกเขาทำรัง
เฮ้ย
นกเขาทำรังอ้าว
นก เฮ้ยเอาไข่เดี๋ยวครับรออะไรอ่ะ
เอาไข่ครับ
ยัง
ไปเอาไข่ครับ เอาไข่ เช็คเยี่ยขี้บ้าใช่ไหม เฮ้ยมีลูกนกมีลูกนกมีลูกนก
เฮ้ย
ร้อยร้อยนะร้อยนะร้อยนะ
ลองจับเอามาดูได้ไหม
อย่าอย่าเจ้าตา
ว่าไปตั้งก็ได้เอาโทรศัพท์ขึ้นไปตายแทน
เฮ้ยโรงเรียนนี่สมบูรณ์ชิบหายเลยครับ
ดูลูกนกนี่ดูนก สามตัวมีสามตัว
ว่าแม่นกโขบินมา
มีสามตัวเว้ย
สามตัวสามตัว
หน้าเอากล้องขึ้นไปถ่ายเว้ย
น่ารักนิ่มจิ๊บ
โรงเรียนนี่อุดมสมบูรณ์ครับเมื่อไม่มีคนทิ้งขยะ
อุ้ยอุ้ยนกอะไรพอเดี๋ยวนกอะไร
แทบไม่มีขยะ
นกเอี้ยงครับ
นกพิราบเหรอ
เอี้ยงเอี้ยง
ไม่ใช่
เฮ้ยน้ำ จุดนี้มันจะเป็นจุดที่แต่ก่อนนะข้างหลังเนี่ยจะเป็นเหมือนรั้วเล็กๆอ่ะ
อือฮึ
และตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เขาปลูกผักและให้เด็กนำเสนอเวลาเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจสอบ
อ๋อนำเสนอปลูกผักเหรอ
กรรมการโรงเรียนอ่ะกรรมการศูนย์พัฒนา อ่าเดี๋ยวเรามาดูแทงน้ำนี่
เจอป้ายได้เว้ย
น้ำนี่คือจำไม่ได้นะประวัติคืออะไรอุ้ย
เจอป้ายอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อน ศูนย์พัฒนา เด็กเล็ก มันเป็นป้ายอะไร
ประตูเปิดไม่ได้
แน่นอนดีว่าเปิดไม่ได้
กูอยากงัดเข้าไปอ่ะกูอยากเข้าไปร้องเลยเลย
บ้าแล้วอ่ะ
มีปุ่มด้วยวะ ไปติดแล้ว
ฮะเป็นที่ถนัดเก่าหรือเปล่า
ไปไปฟัง เปิดมันงัดได้ไหม
เหมือนเป็นที่ถนัดเก่าเว้ย
ไป นี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาดูรอบ
โง่เหมือน
คอปเตอร์มาดูดิมาคอปเตอร์มาดูดิ
เราได้รอบต่อเราจะไปดูสนามเด็กเล่นเก่า
คอปเตอร์ดูดิ อู้อู้อู้
เราจะไปเดินสนามเด็กเล่นเก่ากันนะครับ
ไอ้คอปเตอร์มาดูสนามเด็กเล่นของพวกมัน
อ่ะเออ
ดูสนามเด็กเล่นของ
สนามเด็กเล่นเก่า
อันนี้คืออาคาร นี่ด้านหลังตรงนี้แหละหลังกำแพงเนี่ยมันจะเป็นโต๊ะมันไม่เห็นมัน
เห็นเห็น
เห็นเหรอ
เห็น
เห็นเหรอเนี่ยด้านหลังตรงเนี้ยมันจะเป็นอาคารเนี่ยหลังกำแพงตรงนี้ มันจะเป็นโต๊ะยาวๆอ่ะโต๊ะกินข้าวของเด็กนั่นแหละแล้วพวกกู
อ๋อ
และตรงนี้ก็จะมีทางเข้าอีก
ชอบแดกข้าวนี้ ไหนอ่ะ
ก็คือไม่มีแยกโรงอาหารเหมือนที่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้อาคารตรงนี้ตรงกลางเนี่ยเป็นทางเข้าเลยเป็นเป็นโรงอาหารเลย
ก็เคยเดินอ้อมมาว่ามัน
ใช่ใช่
นี่อะไรอีกเนี่ย
บ้านประตูเหมือนกัน
มันสนามวิ่งต่อ
ไปตายเถอะแมงมุม
นี่โคตรเดียวายอ่ะ
เจออะไร
เคาน์เตอร์มาด้วยนี่เคาน์เตอร์เลย
ที่แขวน
จริงๆตรงนี้มันก็จะเป็นอุ้ยเป็นยาก
อุโมงค์หันษา
อุโมงค์พิสดาร
อะไรวะเพื่อนเฮ้ย ยังเหลือของเล่นให้เล่นอีกเหรอ
ซ่อนกัน
อุโมงค์พิสดาร รู้ไหมอุโมงค์เนี่ยมีความสุขมาก
อืม
คือพวกกูอ่ะอุโมงค์เนี่ยแต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้ ไอ้ตะรำช่วยหน่อย
โอ้อย่าพูดกันหยาบแรงเว้ยเดี๋ยวคลิปติดแดงติดเหลือง ติดสะเลืองเครื่องงามเลย
เอาเดี๋ยวยก เนี่ยเดี๋ยวยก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 เอาโอเค
มันจะเป็นอย่างนี้เออ
อ่า เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้แต่ก่อน
เป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ให้รอดผ่านซุ้มแบบนี้
เดี๋ยวไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันจะมีตัวต่ออีกแต่ว่าไม่รู้หายไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความความความ ความคิดได้คิดได้คิดได้
เหมือนอันนี้จะมีแตกหักเขาเลยไม่ใช้นะ
อ่าได้นี่ถูกแล้วถูกแล้วอ่านี่
เนี่ยมันแตกหักเขาเลยไม่น่าพาไปว่ะ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้อ่าตรงนี้แต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นอุโมงค์แบบขึ้นไปตัวนี้
แล้วก็ทางเข้าคือทางนี้มันไอ้ทางสีเขียวๆ
ใช่ แต่แต่ตรงนี้อาคารตรงนี้เขายังไม่ทำนะสมัยที่เราเรียนอยู่คือแบบเป็นพื้นพื้นคอนกรีตโง่ๆแล้วไม่มีพื้นเป็นพื้นหญ้าเลยพื้นดินเลยตรงนี้เป็นพื้นทรายเลยหินเลยหินเลยหินเป็นพื้น
ปืนหญ้า เดี๋ยวบ่อน้ำเหรอ
สระน้ำสระน้ำแต่แต่ก่อนแต่ก่อนตอนที่กูเรียนเนี่ยไม่มีเลยนะ
บ่อ
ใช่
ตอนที่พวกเราเรียนไม่
เขาเพิ่งมาทำนะครับ
ตอนที่เรียนไม่มี
ก็มาทำสักประมาณตอนปหนึ่งได้ไหม
มันคืนบุกไปมีตาแน่นอน นี่ลูกเหี้ยเลยวะ
แต่แม่งต้นน้ำกลายพันธุ์ว่ะ อยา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 
ผลไม้ผิด
ใครใครสนใจลงทุนใครลงทุนใครสนใจจะลงทุนเหมือนสระน้ำแค่นี้แต่ก็เล่นได้นะเดี๋ยวมึงลงมาดู
วันที่ แต่มันเคยมีงูด้วยดิเพื่อน
โอ้ยจริงเหรอไอ้นี่
ฮะเคยมีงูเหรอ
ประมาณนี้อ่า
เฮ้ยงูมิสเตอร์แกรบ
โอ้อะไร
มิสเตอร์แกรบ
มิสเตอร์แคบ
นี่อ่ะประมาณนี้น้ำก็ประมาณหน้าอกเราได้มั้งดูดิ
โอ้
ใครเห็นด้วยกับกูบ้างว่าน่าจะต้องทำทำหน้าอกตอนนี้คือเด็กเด็กตัวเล็กๆก็คือสามารถขึ้นมาเกาะอย่างนี้ได้เพราะเด็กตัวเตี้ยไงแต่พวกโตแล้วก็
เออ
ใช่อีกสักครู่เราจะพาไปดูตำนาน
เลยเถียมหน้าอก
น่าจะสร้างบันไดมันมีส่วนที่ลึกอยู่นะ
ตำนาน เราจะพา นี่เราจะพาไปดูตำนานของตำนานอีกทีจุดเกิดความรู้ของกูเองแต่ก่อนอื่นเราพามาดูจุดที่ทำให้เรา
โอเคมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม
นี่คืออาคารที่จุดเกิดของผมเองจุดเกิดความรู้ของผมเอง
ไม่เราคอยอย่างนี้หน้ากำแพงก็พอนะเราอยากเข้าไปมันหนีอะไรบนนี้มา
จุดเกิดเหรอ
อะไร
โอ้อะไรบนนี้มัน
อ๋อสัตว์มีพิษสัตว์ป่าสัตว์ราทาวีทามิจาสุรา
อ่าจุดนี้ถ้าเกิดจำได้นะผมชอบมานั่งนั่งเล่นนั่งแบบนั่งเลยอ่ะนั่งนั่งตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นพื้นกระเบื้องอ่านได้ไหมไปอ่านได้ป่ะ
ว้า
คือแต่ก่อน
นี่ตัวอักษรมันโคตรจางเลยนะ
เพื่อนหลังคาโดนพายุพัด
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โน เนี่ยจุดเนี้ยจุดหน้าเนี้ยจะเป็นเสาธงแต่เขารื้อออกแล้ว
ต้นไม้กล่องราหู
แล้วแล้วทีนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองรุนรุนไอ้รั้วนี่ รั้วไม่ ยังแข็งไอ้เหี้ยไปไม่ได้
รั้วโบราณอย่าเข้าไปเลย
รั้วโบราณ อ่า ได้ไหมงั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนที่ผมบอกเลยมีอันวันเตรียมอันวันหนึ่งสองสาม
และมีที่นอนแบบว่าเรียงยาวเลย
ส่วนส่วนตรงนั้นนะอ่ะมึงยกเลยอ่าส่วนพอไปมุมสุดตรงนู้นมันจะเป็นแบบ ที่เอาไว้ให้เด็กนอนอ่ะเป็นที่เอาไว้ให้เด็กนอน เป็นแบบทุกอนุบาลจะมองรวมตรงนั้นอ่ะ มันก็เลยทำให้เด็กสมัยก่อนอ่ะนอนกันแบบ
จริงเหรอ
หมกกันตรงนั้นเลยอ่ะ จุดเนี้ยเป็นจุดที่ผมมีความรู้แรกๆเป็นแบบจุดที่ผมรักที่สุดแต่ก็สู้ที่นู่นไม่ได้เพราะที่นู่นเป็นจุดที่เก็บความทรงจำได้ดีที่สุดที่นี่ก็ดีเหมือนกัน
ว้าว ความทรงจำนั่นเนี่ย
ถ้าเกิดจำได้ที่เขาย้ายเพราะว่า อาคารชำรุดมากเกินไป
มันคำอ่านต่อเต่าสระเอ
ธนาธนามึงมาเล่าไอ้เรื่องน้ำท่วมให้ฟังหน่อย
ทอถุงกอไก่เททอย ทอทุงเหรอ
มาฟังเรื่องเล่าทำไมเขาถึงย้ายอ่ะมาเล่า
ทำไง
ใช่เมื่อวันหนึ่ง ผมผมได้นอนที่โรงเรียนนี้ และเมื่อผมตื่นขึ้นมามีเสียงฝนกระหน่ำตก
ฝนกระหน่ำตกเลยเหรอ
และพอตื่นขึ้นมา น้ำท่วม
อืมน้ำคือแบบ
น้ำท่วมขนาดไหนอ่ะ
เต็มหน้าลานตรงนี้เลยหน้าลานตรงนี้
ใช่ใช่แบบหน้าลานตรงนี้มันมันจะเป็น
เต็มเต็มเลย
มันจะเป็นหลุมลงลงไปหน่อยแล้วน้ำจะท่วมง่าย
ใช่
ฝนฝนตกสักหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
ใช่เต็มหมดเลย ที่จริงมันจะเป็นหินนะ
ใช่มันจะเป็นหิน
ท่วมขนาดไหนวะแสดงภาพไปดูหน่อย
เอ่อจินตนาการง่ายๆคือตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ดินมันจะยุบลงไปแล้วเขาจะเททรายใช่ไหม
อืม
อ่าคือดินจะยุบดินหลักจะยุบลงไปเขาขุดแล้วก็จะเทหินลงไป หินน่ะมันสามารถ
ดู
เอาน้ำดูดเข้าไปได้เออ
เอาน้ำไว้ด้านล่างก็คือมีร่องอยู่
เหมือนสนามเปตองอ่ะเหมือนสนามเปตองอ่ะเออ
อ๋อ
ที่น้ำจะท่วมได้เออนั่นแหละมันก็เลยท่วม แล้วมันมีจุดไหนเลยอีกนั่นที่ว่าในอาคาร
มีแต่สนามตรงนี้นะ
อ๋อ
น้ำตรงนี้ก็คือท่วม จนต้องย้าย
ใช่ท่วมมาเลย
ใช่ใช่
ไม่ไม่ท่วมถึงเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ก็มีต้นปาล์มอะไรด้วยแม่
ใช่ใช่ โคตรคิดถึงอ่านี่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 ไอ้ธนาเดี๋ยวพาเขาเที่ยว
อะไรวะเพื่อน
เดี๋ยวเราพาเขาเที่ยวไปดู มามาเราไปดู เอาไปดู จุดเนี้ยมันจะเป็นจุด
ตู้ไฟ
เพื่อนมีมากมีมากเว้ยมามันดิ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
เพื่อน ไม่กลัวไหนใจนะ
จุดเนี้ยมันจะเป็นแบบศาลาที่ผู้ปกครองเหมือนเหมือนผู้ปกครองอ่ะเขาจะมานั่งกันอยู่ตรงเนี้ย
มานั่งรอลูกเหรอ
ใช่มานั่งรอแบบถ้าเกิดผู้ปกครองคนไหนว่างอ่ะเขาก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้
อย่าพูดคำหยาบดี
นี่นี่นี่ตู้โทรศัพท์ ใครใครที่ไม่เคยเห็นตู้โทรศัพท์ ในโครงการสามมี
เพื่อน
ตอนเด็กผมจะนึกว่าตู้ตู้อวกาศ
ไอ้ไว้กูกับพันมา
ดูไปดูมาก็น่าจะใช่ปะ
ไอ้ไว้กูกับพันมายัดแม่มาสองตัวเลย
อย่าพูดคำหยาบดี
โอ้ยเหี้ย
ครับผมผมไม่พูดคำหยาบ
นี่นี่มาดูนี่หน่อยมาดูนี่
โอ้โหหมาตัวนั้น
โอ้โห
หมาตัวนั้นวิ่งเข้าทุกบ้านเลยครับ
บุรา ของเล่นของเล่น
เฮ้ยยังมีอีกเหรอ
ของเล่น
บ้านของเล่นเหรอ
ไอ้เล่นว่าบ้านของเล่นมึงดูนั่นสิกู
ของเล่น
ว้าวไปบ้าน มีบ้านของเล่นด้วย ฮะ
เราบ้านของเล่นไหม
เว้ ช่วยมาตามหน้าแต่ก้อน
แต่ก็ดูเก่ามากแล้วไป
อืม
หมวกกันน็อกก็ยังมีตั้งไว้ไป
ไม่อันนั้นก็เป็นหมวกกันน็อกแบบ
อ๋อ
เขาไม่ใช้อ่ะ
ไม่ใช้
ไอ้ไอ้ตะละ
หมวกกันน็อกเลเวลหนึ่ง
ซุปเปอร์ด็อกอยู่หลัง
เอาไปโอเค
มีหมาพิทบูด้วย
เดี๋ยว
โอ้ต้นมะขามในนี้เพียบเลยไหม
เราไปนั่งหน้าเขื่อนไหมเพื่อน
ไหน ไหนดูเลยดิไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยต้องมาขำทำไม ดูนี่มาดูดิ ไอ้ยุง
เจอข้าว
เฮ้ยเฮ้ยโปโปโป
ไหนว่ากูกูเดินได้ไหม
ตรงนั้นน่ะเดินได้แน่นอน
ไหนวะ
หลุมอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้เพื่อนเดินมาแบบไม่สนใจเลยว่ามีสัตว์
มาดูดิเขาบอกที่มึงดูดิ
ไอ้ที่นี้ตี
ไอ้เหี้ย ไม่เคยเห็นมะขาม
อ่ะโดนน้ำแทง
เสียงระเบิด
ไอ้ก็เสื่อมมาดูดิมะขามทะลัก มาดูดิมะขามทะลัก
วัดก็คือทะลักเข้าไปในนั้นหรือมันเกิดในนั้นวะ
มันมันตื่นในนั้นแล้วมันทะลักออกมาด้านนอก
ว้า
ดูดิกูดึงไม่ได้กูอยาก
เราไปนั่งหน้าเขื่อนนะไหมเพื่อนเราไปนั่งข้างเขื่อนนะไหม
นี่ก็คือนะ
หน้าเขื่อนตรงไหนอีกอะ
อันน่าเขียนที่เราถ่ายภาพ
อ๋อ
ที่เขาจะชอบ ลมอ๋ออีกด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูจุดที่เขาเพาะพันธุ์ปลา โอ้จี
ขอฟันปลา
คือคือแต่ก่อนอ่ะครูจะให้เด็กอ่ะที่ชอบที่แบบเบื่อ เขาจะให้เด็กอ่ะทุกคนเลยอ่ะเดินเดินจากตรงนั้นอ่ะยาวไปนู่นไปที่จุดเพาะเลี้ยงปลา อ่าเอาไปเลย
แต่ก็ไม่เป็นไรมันสนุกดี
เอาอย่างนี้นะไอ้ก็ไอ้ตันวานั่งตรงนี้แต่กับเตอร์มึงนั่งตรงนี้หลังสุดเพื่อได้วิวโอเค
โอเคโอเคโอเคเอาขึ้นเลย งั้นเอาเป็นว่าสตาร์โฟร์ทไทม์ไหมนะ
เดี๋ยวมึงถ่ายระหว่างทางก็ได้ ถ่ายจุดเพาะเลี้ยงปลาที่มันจะเป็นเหมือนที่เขาขายปลา
เป็นวิวดี
งั้นเอาเอาเป็นว่าภาพระดับ The Flash ก็อะไรกัน
ใช่
วิวดีมากเลยเพื่อน
โอเค
เป็นนา
ทำไมมันตัด
พันบางแก้วผสม
วัด
อุ้ย
พิกบู
แบบ
เบิ่มเบิ่มเลย
ต้นไม้เหลืองจัด
โอ้โห
นอนนอนในบ้านเห็นป่ะเห็น
ต้นสับ ต้นสับปะรดแม่งโคตรเหลืองอ่ะ
อะไรนะ
ไปเรา
อันนี้สับปะรดสีวะเนี่ย
ดูดิ
ซาปาโรซี
ทองนี่มันต้นทองคำนี่
อย่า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 รู้รังพวก
โอ้โห
ตัวนี้ถ่ายไปปกตินี่เห็นไหมไหน
สวยงามครับสวยงาม ในบ้านนี้ก็มีพี่ปูด้วย
ที่เนี่ยเขาจะเพาะเลี้ยงปลาแล้วก็ทำเกี่ยวกับการ
ใช่เฮ้ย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 พี่เบิ้มนอนอยู่
อืมวัด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยจำได้ตอนนี้พ่อเคยพามาเหรอ
ดูนก มันเล็งตามันเล็งตาเรียบร้อยตา
จำได้นะเนี่ยว่าพ่อเคยพามาตอนเด็กๆว้าว
ว้า
ว่าคือวง
วเป็นโอ้ย
ว่าคือว่าคือแฟนโอ้ย วิลลี่
เป็นแบบเขา
นี่คือครัวพ่อตาแต่มึงดูนี่นะอาหารตามสั่ง อืมจัดสวยดี
พ่อตา
เปิดใช่ไหมเขาจะเปิดใช่ไหม
สุก
อ่ะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือบ้านอาของ
และแต่ละครัวพ่อตานะเขาทำอะไรอ่ะ
เขาไปเราไปตรงนี้ ง่าย
โอ้ตางนี้เหรอว้าว
โกงสักโกง
โอ้ย
ไปทางไหน
อันนี้ไม่เลยเพื่อนนั่นไง
เลย
ชูเลย
โอ้โอ้ยโอ้ยตางหินระเบิด
โอ้
เฮ้ยจอดได้ดีนะเว้ยเดี๋ยวพัดลงห้องหรอก
เฮ้ยฟิตจริง ก็ฟิตจริงเหมือนฟิตจริงฟิตจริงนั่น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 
เพื่อนมึงด้วยสิสวยงาม
อาหารก่อนมาเริ่มเทิมเลย
อาหารปั้นใส่ใจเยอะเดี๋ยวเรามานั่งกินคนตกปลาด้วย
โอ้ เดี๋ยวระเบิดนมนี่ไง
เดี๋ยว สถานที่
ที่เราลอยกระทงกัน
งอที่เราลอยกระทงว่าอยู่ทำไมสถานที่คุ้นๆ
นั่นไอ้เหี้ย
มาดูครับ
เดี๋ยวทำไมสถานที่แปลกๆจังวะด้านบนอ่ะ
แล้วมันเป็นเวทีเด็ก มาดูแล้วอุ้ยว้าวไอ้ต้นไม้ว้าวนกตกใจเลยนั่นนั่นติดอยู่บนต้นไม้
ไหน
มีเอะด้วย
อ๋อ จำได้ว่ามันน่าจะมีพื้นที่เพิ่มอยู่ไม่ใช่เหรอ เปล่าเอ่อสำรวจเฉยๆครับผม แต่ขยะเพียบเลยไหม
เดี๋ยวได้เรามาดูก็ตกได้
ซาดอย
โอ้ทำไมด้านล่างมันเป็นแบบนี้
เปิดมันแถวนี้มันอยู่ริมริม
มันชอบมีคนทิ้งขยะ
มันน่าตกปลานะเนี่ยคือคือแบบมึงดูดิ
ก็จริง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอ้
โอ้โหโยนไปโคตรไกล
ไปบินได้อะเพื่อน
เอามาดูเขากันว่า
เอ้ยเกิดใครวะ
อนุบาลมานั่งเก้าอี้ตกน้ำ กระเป๋าเดี๋ยวเรามาดูเขากันว่าจะได้ปลาไหม
เหมือนพี่เขาได้ปลาเลยนะครับเนี่ยโอ้โหดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
เฮ้ยปลาติดเร็ว โอ้โห โอ้
มันไม่มีการเคลื่อนไหวที่น้ำเลยนะ
โอ้
แต่พี่เขาดึงหนักมาก โอ้อันนู้นก็ติดอันนั้นก็เอา
โอ้โอ้ โอ้ติดแล้วช่วยกันเลยกันช่วยกันช่วยกัน เฮ้ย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  โอ้โอ้โอ้
อ๋อโน่นไง
เฮ้ย
โอ้ยปลา
เฮ้ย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  โอ้ ปลาตาน้ำปั๊มแปมปลาแปมแปมแปม อ๋อ
ก็ได้ยินเสียงเป็ดอะไรด้วยไหม
เบ็ดเปื่อนปลาปลาละ อืมกลางหลังกลางหลังกลาง นอนเดี๋ยวปลาแล้ว
โอ้เพิ่งได้ปลาหนึ่งตัวแล้วครับเนี่ย
นี่ครับคือการตกปลา กดสักเดียวพุ่ม นี่อันนี้
มันเป็นปลาตัวใหญ่นะครับเนี่ย เหมือนแทบไม่มีการเคลื่อนไหวทางน้ำเลยไหม เฮ้ยนั่นนั่น
เอาเอาเอา อุ้ย นี่มา ผู้ช่วย จระเข้ เอ้ยเล่นเล่นอะไรวะ อุ้ยเอ้ยดู
ว้าทำได้สวย
ว้าว
ว้าวปลาตัวใหญ่ใช้ได้ ลี่สอก
ไปสัก
นี่นะครับปลาลี่สอก
มันจกไหมครับ
ไม่ช็อกหรอกมันไม่มีมัน
มันจก
โอ้ไปใกล้ๆพี่ก็ดีกว่าไปไปไป อืมเหมือนปลามีดีนะครับเนี่ย
เลยน้องนะ
เก้าแต่เบ็ดเก้านี่
เลยเลย แต่เบ็ดข้าวเลย
ระวังตรงแหลมแหลมมันแทงนะครับ
อุ้ย
อืม
เบ็ดข้าวเล็บเลย
เบ็ดข้าวลึกเลย เบ็ดข้าวลึกเลยแต่เพราะ
อือหือโอ้หนู
ฮะ
โอ้ดันหนู เราต้องหน้าตาเราต้องให้แต่เบ็ดมันโอ้หนูตึงตึงเราตัดตัดไส้หน้าตา ไอ้ปลาอุบะ
ปลาอุบะ
อุ้ยตัวเร็ว
เอาเอาตัวตุ้ม
อุ้ย
นี่ยัง
ดับโลยะ เราต้องโค้งให้ออกหนูตื่นตื่นทีนี้เราตัดไส้ก่อน
โอ้
นี่คิดเอา
ยีตรงนี้วะ
คิดดูหน้า
ไอ้ยะ เอามีมิดไหม
ไม่ไม่ได้
ของแบบนั้นผมไม่พามาแล้วครับเนี่ย
นี่นะ
เราต้องมีบาดแผล
ค่อยๆเอาออกก็ได้ครับ
ไอ้กันมันเคยตู้ห้องก็ได้ไม่เคยไม่เคยมีแต่กล้องกล้องแบบอ่อน
แม่
ก็จบไปปลาปลาตื่นนะ โอ้ กรีนเรดเรด แล้วก็เป็นหาหน้าอะไร
ธรรมชาติแถวนี้ก็ใช้ได้ ไปดูสภาพปีกันหน่อยกว่านะครับ
ป้าได้ลงไปป้าลงไปไปดู รูดรูดนั้นนะตึ้งกัน นี่คีบมาก
รถตู้ส่งของนะครับเนี่ย ปลาตัวใหญ่พร้อมบาดแผล
มาเย้ยกันเลยว่าไม่เสียดายอันนี้ดีทุก
น่ากลัวขาดอีทะลุเลย ทะลุเลยนะ
นั่นนั่นดีแกอันนี้แกใจใจไอ้เราตาเบ็ดหน่อยตาเบ็ดเล็ก อันตาเบ็ดใหญ่เข้าเข้าดี บอกว่าโอ้ยต้องให้หม้อผ้าออก
กับตัวคน
อืมคงไม่มีอันไหนติดนี่
ช่วยลุงนะ
กูไม่ตานัดนี่ กูอยาก กูกู เบ็ดนั่นอาจจะตานัดกันนี้ ปลาเลย
โอ้ดีนะเขายังใจดีอยู่
น่าจะน่าจะเป็นบุปลา ปลาอะไรยาวๆ
ดีนะมีคนผ่านทางมา
เข้ามาช่วยคือ
บัดทีเดียวตายเลย
เออแต่กูเว้นนะกูเว้นบัตรตีเยอะแต่กูไม่เห็นตอนแต่เบ็ดก็น่าจะพอบัตรตึงตอนปลาบัตรลง
อะไรด้านข้างนี้เนี่ย
คุยไม่สร้างตัวนี่หว่า สร้างตัวฟอง
เพื่อนนี่อะไรวะเพื่อน
นี่ไก่ไก่
กูช่วย แล้วถ้าติดเรือตรงหัวนะเหมือนก็ช่วย
ไก่ตานัด นี่กูกูช่วย
ช่วยก็ตกกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูหน่อเลย นี่บัตรตายักษ์นะ
ก็พาลูกมาด้วยเหรอ
ใส่อยู่อ่ะ
ฝนเหมือนจะตกแพ้
เราลงเหรอ
อยากจะบอกนะว่าการถ่ายคลิปของผมมันมีขีดจำกัดนะ
โอเคไปหยุดก่อน
เออ โอเคนะครับผมพวกเราสามคนนักผจญภัยกลับบ้านแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูถึงตอนสุดท้ายนะครับ ก็ ก็ขอบคุณท่านนะครับ ขอให้ท่านได้กดติดตามกดไลค์กับคลิปนี้ด้วยความเช่นกันนะครับผม ธรรมชาติแถวนี้มันดีจริงๆเลย ก็ถ้า ก่อนจะจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่างๆนะครับผม ของ See you again goodbye เจอปืนครับ